ทำยังไงถึงยังสวยสไตล์ของลูกหมีได้ขนาดนี้
ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นคนบริหารสุขภาพจิตอะค่ะ
อืม
เพราะลูกหมีอะรู้ว่าเวลาที่เราสุขภาพจิตไม่ดีอะหนึ่งเลยเราจะแก่
อืม
ผิวหน้าเราจะไป
จริง
ค่ะ
ผิวตัวและหน้าเราจะขมวด
ค่ะ
ดวงตาเราจะไม่สดใส
อืม
ลูกหมีพยายามบริหารตัวเองแบบเนี้ย
จากภายใน
จากภายในสู่ภายนอกด้วยนี่
ค่ะแล้วภายนอกล่ะคะ
ภายนอกก็คือแบบ
ดูแลยังไงคะ
ดูแลผิวแบบช่วงที่ช่วงมีปัญหาหนักๆก็ไม่ได้ดูนะคะโทรมมาก
อืม
แต่ว่าโดยรวมแล้วเป็นคนแบบชอบความเป็นธรรมชาติ
อืม อือฮึ
อืมเนี่ยสาวๆทางบ้านเขาอยากรู้ว่าหน้าดีๆแบบลูกหมีคนนี้
ใช่ ค่ะ
ใช้อะไร
อืมก็ใช้ Product ดีๆค่ะ
ค่ะ
ใช่ก็เนี่ยลูกหมีก็ใช้ Aurablue ค่ะ
ค่ะเป็นเซ
อ๋อ
ซึ่งเป็นเซรั่มแต่พอเราเจอไปงานต่างๆหรือว่าทำพิธีกรหรือร่วมงานต่างๆทางเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาบอกว่าคุณลูกหมีลองไปใช้ดูสิ
รั่มเหรอคะ
เออ แล้วพอเราใช้เราชอบยังไง
ถ้า คือจริงๆพอเขาบอกว่าให้ลองใช้ดูเนี่ยลูกหมีก็แบบเฮ้ยมันมาจากประเทศอะไรหรือว่ามันมาจากประเทศอะไร ingredient มันส่วนผสมมันมีอะไรบ้างเราก็บอกว่าพี่คะส่งมาให้ลูกหมีหน่อยพี่เขาบอกว่า
อืมอืมอืม
ค่ะ
ลูกหมีถ้าไม่ดีเนี่ยลูกหมีไม่ต้องรีวิวให้พี่นะ
อ๋อเหรอ
อือฮึ
อ่าใช่ลูกหมีก็บอกได้ค่ะพี่ส่งมาก่อน
อืม
พี่พอปุ๊บส่งส่งข้อมูลมาก่อนปุ๊บแล้วก็ส่งผลิตภัณฑ์ตามมา
ค่ะ อือฮึ เราได้ลองใช้
เสร็จก็ได้ลองใช้พออ่านแล้วปุ๊บอ้าวมันมาจากประเทศญี่ปุ่นโรงงานแม่เขาอยู่ที่ญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
ลูกหมีก็อ๋อสบายใจแล้ว
อือฮึ
ว่ามันดีจริงๆเสร็จแล้วก็เลยลองใช้พอลองใช้เนี่ยในวันแรกวันที่สองวันที่สามเนี่ยลูกหมีก็ใช้เซรั่มออร่าบลูเนี่ยนะคะทาหน้า
อืม
ทาเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้เลยพอแห้งเสร็จลูกหมีก็ทับทาแล้วก็ทับทาแล้วก็ทับเนี่ยสองสามรอบ
อืม
เสร็จแล้วสิ่งที่มันได้คือหน้ามันค่อนข้างตึงแล้ว
อืม
อืม
หน้ามันสดใสแล้วที่ลูกหมีทุกเช้าเนี่ยลูกหมีจะออกกำลังกายเดินออกกำลังกายหก
อืม
ค่ะ
โมงเช้าในหมู่บ้านลูกหมีต้นไม้แบบเยอะมากลูกหมีก็จะเจอพวกลุงลุงป้าป้าพี่ๆที่เขาเดินออกกำลังกายเขาก็ทักเพราะว่าตื่นมาปุ๊บลูกหมีแปรงฟันดื่มน้ำแล้วก็เตรียมออกกำลังกายใช่ไหมคะคนก็จะเดินทักว่าลูกหมีไปทำอะไรมาหน้าดูเด็กจัง
อ๋อเห
อื
เราก็แบบ
รอ
ม
แค่นี้เราก็ยิ้มแล้ว
อืม
ค่ะ
เพราะว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเลยคนชมเนี่ยค่ะไม่ต้องเอาอะไรชมปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าเออหน้าเราดีเราก็เลยรู้ว่าเฮ้ยใช้สามวันของลูกหมีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นผลแล้วว่ามันดีจริงเพราะว่าเซรั่มเนี่ยมันเป็นเบสิกที่เราอะต้องต้องใช้
อืม
อือฮึ
ทุกวันเนี่ยเราต้องใช้นะใช้เซรั่มเพื่อบำรุงผิว
ค่ะ เคยอ่านเจอในรีวิวเขาบอกว่า
ว่า
เอ่อ ใช้เซรั่มตัวนี้จะให้ความชุ่มชื้น
ค่ะ
คือเวลาคนอายุเยอะผิวก็จะแห้งถูกต้องไหมคะ เซรั่มตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นทำให้ผิวเราอ่ะมันมีความแบบฟู
นี่
อิ่มน้ำอย่างนี้
ใช่
พี่จะบอกว่า
ใช่ไหมคะ
คือเขาเรียก
พี่จะพี่จะบอกว่าที่พี่รู้จัก
ค่ะ
Aurablue เนี่ยเพราะน้องพี่ต้นหอม แล้วก็ผิวเขาดีมากเลยแล้วเราเขาก็ส่งมาให้เราใช้แล้วก็อยากรู้ว่ามันดียังไงเขาบอกอย่างนี้มันมีวิตามินซีใช่ไหมซึ่งเนี่ยวิตามินซีทำให้ผิวเราใสอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมี
ใช่
hyaluronic acid เจ็ดเจ้าตัวเนี้ยเขาบอกว่าช่วยกระตุ้นในการสร้างคอลลาเจน
ค่ะ
นะแล้วก็ตัวตัวที่ทำให้หน้าขาวใสนี่ก็คือ
อืม
Brighten New Grape Wine แล้วก็น้ำอะโลเวล่าส่วนผสมดีๆเยอะแยะมากมายอยู่ในอยู่ในขวดเดียวกับ
ค่ะ
Aurablue นั่นเอง
จริงค่ะหน้ามันฟูมันเต็มคือแบบว่าแล้วยิ่งคือช่วงเพราะนี่ใช้มาเดือนเดียวถูกไหมคะ
ค่ะ
คือช่วงก่อนอะหน้ามันหมองคล้ำ <laughs> คือจากที่จิตตกตาตกอะไรคือแบบทุกอย่างมันแบบมันมันแย่ไปหมดแล้วเราลองใช้ปุ๊บเฮ้ยแล้วบวกกับอากาศดีๆอยู่บ้านแล้วเราก็ทาเช้าเย็นคือแบบมันมันฟูขึ้นหน้าสดใสกระจ่างใสแล้วลูกหมีเป็นคนตีกอล์ฟ
อืม อืม
ค่ะ
คือแบบหน้าลูกหมีก็เลยจะทำให้รู้สึกหมองคล้ำง่ายพอเรา
อือหือ
อืม
พอเราทาแล้วมันก็ทำให้ดีขึ้นใช่
อืม
อืม
สดใสมาก
และเจ้าตัวเนี้ยมันจะช่วยกระตุ้นเรื่องของการสร้างคอลลาเจนด้วยและแน่นอนคุณผู้ชมต้องทราบนะครับว่าถ้าคอลลาเจนเรายิ่งเยอะเท่าไหร่หน้าเราก็จะเหี่ยวช้าเท่านั้น
ค่ะ ใช่ใช่สำคัญ
อืม
ค่ะ
มากๆเลยคือต้องบำรุงผิวให้ดีเพราะว่า
เช้าก่อนนอน
เช้าเช้าด้วยแล้วก็ก่อนนอนคือสามารถทาปุ๊บแล้วก็พอแห้งปุ๊บก็ทาทับได้ใหม่ได้เลย
ค่ะ
อืม
ลูกหมีก็ทาสองสามรอบบางทีก็สี่รอบ
อืม
อืม
ค่ะ
คือเห็นผลทันทีซึ่งแบบเรารู้เลยว่าหน้าเราเด้งแต่จริงๆแล้วก็อยากจะฝากบอกนะคะปัจจัยที่เราควรจะดูผลิตภัณฑ์เนี่ยที่ดีๆเนี่ยหนึ่งเราต้องดูว่าผิวหน้าเรามีคอลลาเจนหรือเปล่าหรือ
อืม
ค่ะ
ว่าผิวเราแห้งไปไหมริ้วรอยเราเยอะเกินไปไหมต่างๆหรือผิวเราแข็งแรงหรือเปล่า
อืม
ออร่าออร่าบลูเนี่ยคือทาปุ๊บมันช่วยปัจจัยเหล่านั้นที่ทำให้หน้าเราอ่ะดีขึ้นเลย
ถ้ามันดีขนาดนี้ผมขอโปรดีๆให้กับสาวๆทางบ้านแฟนรายการคุยแซ่บโชว์หน่อย
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วมันก็ขวดห้าร้อยแปดสิบนะคะแต่ว่าซื้อยกเซตเลยนะคะห้าขวดปกติ สองพันเก้าร้อย ตอนนี้เหลือที่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
อื
บ้า
ใช่
ม
กำลังจะบอกว่าคือภายในหนึ่งเดือนหน้าลูกหมีเปลี่ยนเลยคือหน้าเด้งขึ้นดีขึ้นแล้วใสแล้วรู้สึกเลยว่าช่างแต่งหน้าก็บอกแต่งหน้าง่ายขึ้น
อืม
อืม
และผิวละเอียดแล้วก็แบบรอยต่างๆก็น้อยลงคือลองใช้ได้เลยค่ะโปรดีมากๆเลย
อ่ะขอโปรอีกหนึ่งที
โปรวันนี้นะคะซื้อห้าขวดเหลือแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะดีมากๆนะคะเพราะขวดหนึ่งไม่ถึงสองร้อยบาทรีบโทรกันเข้ามาค่ะ
ซึ่งปกติมันขวดละห้าร้อยแปดสิบบาทนะถ้าคุณซื้อยกเซ็ตซื้อแบบ
ใช่
สี่ห้า ขวดอย่างเงี้ยราคาปกติคือ สองพันเก้าร้อย แต่วันเนี้ยสำหรับแฟนๆรายการคุยแซ่บโชว์เลยห้าขวดให้ไปพันหนึ่งมีทอนมาด้วยที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ